ราคาไทยมาแล้ว Huawei Nova 9 ในราคา 16,990 บาท เริ่มพรีออเดอร์วันที่ 3 พฤศจิกายน วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช็อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ครับ ลดล้างสต็อกกว่า 50% Flash Sale ลดสูงสุด 90% และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางหัวเว่ยประเทศไทย ก็ได้เปิดตัว Huawei Nova 9 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เผยราคา ล่าสุดทางหัวเว่ยก็ได้ประกาศราคาของ Huawei Nova 9 ออกมาแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ 16,990 บาทครับ สมาร์ทโฟน Huawei Nova 9 มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.57 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus 2340 คูณ 1080 พิกเซล รองรับค่า refresh rate สูง 120 Hz รองรับการแสดงผล HDR10 ดีไซน์ขอบโค้ง 3D Curve ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลัก RYYB ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องมาโคร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล พร้อมระบบ AIS มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Starry Blue และ Black ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จแบบ 66 วัตต์ Huawei Super Charge สามารถชาร์จจาก 0% ถึง 100% ได้ในเวลาเพียงแค่ 38 นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟน Huawei Nova 9 มีราคาอยู่ที่ 16,990 บาท พร้อมโปรโมชั่นพรีออเดอร์ฟรีหูฟังไร้สาย หัวเว่ย FreeBuds Pro มูลค่า 5,499 บาท เมื่อสั่งซื้อตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 นี้ครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ